น่าขอบใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้
เขาเบรกให้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน โดนเปล่าวะ เราโดนเขาเหรอ
นี่รอยเห็นไหม อ้าว คืออะไร คืออะไร
รถติดนะพี่นะผมขอโทษผมขอโทษ
ไม่ขอโทษขอโทษไม่ได้ขอโทษไม่ได้คืออะไรเรียกประกันหรือว่ายังไง อ่าผมไม่ได้พูด
ผมขอโทษได้ไหมอย่างนี้ ก็อย่างนี้เดี๋ยวลองจอดรถเรียกประกันเนาะ
ครับเพราะผมอ่ะไม่ได้พูดตั้งแต่ทีแรกเลยนะ
ไม่
ผมเนี่ยตั้งแต่ที่แรกพี่พูดตั้งแต่ที่แรกว่า
พี่เขาเป็นคนบอกผมผมก็เลยบอกให้คุณจอด
งั้นก็นั่นแหละตั้งแต่ที่แรกแล้วว่า ไม่ได้ชนเลยที่ขึ้นออกมาพูดไม่ได้ชนเลยแต่ผมไม่ได้
ไม่ผมบอกว่าไม่เป็นไร
ผมไม่ไม่
ผมบอกว่ารถไม่เป็น
มาพูดเลยปุ๊บไม่ได้ชนเลยชนหรือเปล่า คือตอนแรกอะผมอะกะว่าไอ้นั่นหรอกแต่มาอย่างนี้ผมแค่
หรือว่าเรามีน้ำใจเรามีน้ำ
ถ่ายครับสวัสดีครับ ถ่ายเลยครับ ถ้าถ่ายอย่างนี้ยิ่งแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยยิ่งแล้วใหญ่เลยถ้าลงโซเชียลนะผมฟ้องอีกต่างหาก
แต่
เพราะผมไม่ได้พูดตั้งแต่ทีแรก จบนะ
ไม่ผมไม่ได้พูดหาเรื่องหรือว่าอะไรเลยนะ
ไม่ใช่
ผมไม่ได้พูดหาเรื่องอะไรเลยผมไม่ได้พูดหาเรื่อง
ผมเงียบตั้งแต่ทีแรกเลย ยังไงผมก็รับผิดชอบใช่ไหมผมให้
ขอโทษ